สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนึ่งก็จะพาคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ มาชมกับรถ อีซูซุรุ่นตัวรุ่นพี่ใหญ่เลยนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัว อีซูซุ วีครอส นะคะ ซึ่งเป็นตัวเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ให้กำลังแรงม้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าคันนี้นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าสีที่จอดอยู่นะคะ ก็เป็นสียอดฮิตยอดนิยมสีขาวมุกนั่นเองค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาห่างจากสีลูไซส์นะคะ พวกสีดำ สีบรอนซ์นะคะ สี ส้มนะคะ แล้วก็รุ่นนี้มีพิเศษสี น้ำเงินด้วย <laughs> นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เหมือนคุณลูกค้า พี่สันติมารับป้าย พี่สันติรับป้ายแดง รับป้ายจริงนะคะ เชิญชั้นสองเลยค่ะ สมุดคุมป้ายแดงด้วยนะคะ สมุดคุมที่อยู่ในรถรับเงินคืน สองพัน บาทค่ะ ลูกค้าที่มัดจำป้ายแดงไปนะคะ เวลาที่ มารับป้ายจริงนะคะ ก็จะได้รับเงินคืนที่ตัวเองมัดจำไป สองพัน บาทนะคะ อันนี้พี่สันติก็ออกรถไปค่ะ เป็นตัวรุ่น แซด พี นะคะ ก็ใช้งานจนตอนนี้ได้ป้ายทะเบียนจริงแล้วก็เข้ามารับเปลี่ยนป้ายทะเบียนจริง เรามาต่อกับคันเจ้าตัว V-Cross คันนี้กันเลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าออกตัว V-Cross ไปนะคะ กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นสีดำดุแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นสีทูโทนหน่อยนะคะ ตัวนี้ก็จะออกเป็นสี คนละสีนะคะ ไล่สีกันแบบนี้ ถ้าเป็นรุ่นตัว Highlander ค่ะ กระจังหน้าก็จะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเขาจะ คนละหน้านะคะ แล้วก็เจ้าตัว V-Cross Max คันนี้นะคะ จะมาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ ที่ตกแต่งมาให้จากโรงงานเลยค่ะ ก็จะทำให้หน้าตาของเขานะคะ ดู กำยำบึกบึนแข็งแรงขึ้นนะคะ ใครชอบแบบ บึกบึนแบบนี้ค่ะ ต้องเป็นตัว V-Cross เลยนะคะ <laughs> แล้วก็ตัวลายแม็กของเขานะคะ ก็จะเป็นลายแม็กสีดำแบบนี้นะคะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ขนาดซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ นี่เลย แล้วก็เจ้าตัวคิ้วนะคะ ที่จะเพิ่มความกำยำนะคะ ให้กับเจ้าตัวรถนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็ จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ มีตัวไฟเลี้ยวติดตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวมือจับนะคะ ก็จะเป็นวัสดุสี สีเทาดำแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นชุดแต่งทางด้านหลังมา ถ้าใครสนใจนะคะ แล้วก็อยากจะมาชมตัวจริงนะคะ เข้ามาชมได้เลยค่ะ ตอนนี้จอดอยู่ที่ด้านหน้าโชว์รูมนะคะ นี่เลยแล้วก็การออกแบบของเขานะคะ ก็จะเป็นเฉพาะรุ่นตัว V-Cross เท่านั้นเห็นไหมคะนี่ค่ะรายละเอียดนะคะ มีการเดินด้ายสีน้ำตาลนะคะ วัสดุต่างๆนะคะ จะเป็นแบบเบาะหนังเป็นหนังนะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังเกรดพรีเมียมนะคะ นี่เลยค่ะ สีของเขานะคะก็จะมีการออกแบบนะคะ เป็นรุ่นเฉพาะเจ้าตัว V-Cross เท่านั้น อันนี้เอาผ้าคลุมไว้นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูแวบ <laughs> ลูกค้าเห็นหรือเปล่า <laughs> แล้วก็ตรงตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นที่วางแก้วด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีแอร์หลังค่ะ ให้เราปรับอุณหภูมิทางด้านหลังนะคะ ให้เย็นฉ่ำชื่นใจได้เลยนะคะ ลูกค้าก็มา เปิดปรับอุณหภูมิได้นะคะ แล้วก็จะมีตัวชาร์จ ยู เอส บี ให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ มีแอร์หลัง พร้อมกับที่ชาร์จนะคะ ด้าน ข้างบนนะคะก็จะเป็นแบบ สีดำนะคะ ดู สปอร์ตนะคะ ตัวนี้จะเป็นลำโพงนะคะ มีลำโพงให้เรียบร้อย ไปดูทางด้านหน้ารถกันนะคะ นี่ มาพร้อมกับหน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะคะ ทำงานร่วมกันกับเจ้าตัวกล้องมองหลัง แล้วก็ตัวแอร์นะคะ ก็ก็จะเป็นแอร์ที่เป็นแบบสามารถแยกปรับอุณหภูมิได้เป็นแบบ Dual Air นะคะ ตัวเกียร์ค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นเกรด เอ็ม นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ สามารถเล่นแบบเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะคะ ผลักเข้าหาตัวเวลาที่เรานั่งด้านคนขับนะคะ แล้วก็บวกลบเกียร์ตามความเร็วนะคะ แล้วก็มันจะสัมพันธ์กันนะคะ การใช้งานในการสตาร์ทเครื่องยนต์ค่ะ เป็นแบบระบบปุ่ม Push Start นะคะ กดปุ่มง่ายๆค่ะ สตาร์ทเครื่องยนต์นะคะ เพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ กดเปิดกดปิดนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีตัว ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะคะ เพราะว่า V-Cross คือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ที่จะพาคุณลูกค้านะคะ พร้อมลุย ไปทุกสถานการณ์เลยนะคะ ตรงนี้ก็พวงมาลัยนะคะ มีฟังก์ชันควบคุมเสียงนะคะ ที่จะเล่นเชื่อมต่อกับตัวเครื่องเล่นนะคะ แล้วก็มี cruise control นะคะ ที่จะคอยให้เราเนี่ยเอาไว้ใช้เวลาที่เราเดินทางไกลนะคะ ลด การเมื่อยล้าของขาได้ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ในเมืองเนี่ยอาจจะไม่สะดวกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องแตะเบรกแตะคันเร่งนะคะ แล้วมันก็จะยกเลิกนะคะ นี่ การออกแบบของเขานะคะ อันนี้ไม่ได้เอากุญแจมานะคะ ระบบความปลอดภัยต่างๆนะคะ มีให้อย่างครบครันค่ะอ่า พาดูนะคะ ตรงนี้นะคะก็ที่ใส่แว่นตาค่ะ ไฟนะคะ ส่องสว่างส่องแผนที่ต่างๆค่ะ แล้วก็การดาวนะคะ ดาวเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทก็อยู่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทนะคะ ไม่ถึง หกหมื่น ก็สามารถออกรถ อีซูซุ วีครอส นะคะ ตัวท็อปสุดได้เลย หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถทักเข้ามาขอข้อมูลได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะ